คลิปนี้นะครับเดี๋ยวผมจะพา FC ทุกท่านนะครับมาชมกับ Toyota Fortuner นะครับ PPV ที่ขายดีที่สุดแล้วก็ สวยงามนะครับ อย่างคันนี้ปี 2017 นี้ตัวนี้เป็นตัวตกแต่งพิเศษด้วยเป็นตัว TRD Sportivo นะครับ ทาง Toyota นี่ก็ถือว่าท็อปสุดๆแล้วนะครับสำหรับตัว TRD นะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของรูปร่างหน้าตานะครับที่ออกแบบมาสวยงามแล้วรวมไปถึงชุดแต่งต่างๆที่ให้มาเสริมเข้ามาในตัว TRD นี่ก็ถือว่า เป็นที่ยอมรับนะครับ ยอดขายนี่ก็ค่อนข้างดีเลยทีเดียวนะครับ มาดูรายละเอียดคันนี้นะครับคันนี้ปี 2017 สีดำนะครับก็ค่อนข้างที่จะสวยงามเลยทีเดียวนะครับไม่ว่าจะเป็นภายนอกเนี่ย นะครับราคาตอนนี้นะครับ1,100,000นะครับถือว่าคุ้มค่ามากๆนะครับถูกลงหลายแสน นะครับถูกลงหลายแสนมากกับสภาพที่ ได้รับไปนะครับถือว่าคุ้มค่ามากๆนะครับเป็นตัว 2.8 ด้วยนะครับตัวตกแต่งพิเศษด้วย นะดูจากกระจังหน้าด้านหน้านะครับ นะโดดเด่นสวยงามเลยนะครับและชายด้านล่างนี้ตัว TRD จะเต็มเลยนะจะเห็นโดดเด่นสวยงามจะเต็มเลยนะครับจะไม่มีส่วนเว้าโค้งใดๆนะครับจะออกแนวสปอร์ตมากขึ้น นะในส่วนของ ออปชั่นนะมีไฟตัดหมอกนะครับแล้วก็มี ไฟหน้าเป็นแบบ bi-beam LED นะไฟ Daytime Running Light ก็ เป็น LED นะครับ นะก็สวยงามเห็นไหม นะครับมาดูในส่วนของด้านข้างนี้ก็ล้อ TRD เลยนะครับขอบ 20 ยางปี 19 ทั้ง 4 เส้นนี้ก็ สวยๆนะครับนะได้ยาง ปี 19 ด้วยแม็กขอบ 20 ด้วยนะครับสำหรับคันนี้ นะทั้งที่ตัวรถเองเนี่ยเป็นปี 2017 นะครับก็เปลี่ยนยางเปลี่ยนนี้มาให้ใหม่หมดแล้วนะครับ สภาพสวยๆนะคันนี้นะครับไม่มีเรื่องของชนไม่มีเรื่องของ การเคลมสีทำสีซึ่งเป็นสีดำนะครับสีดำที่เขาบอกว่าดูแลยากแต่คันนี้ไม่มีร่องรอยขนแมว นะครับแล้วก็สะอาดสะอ้านดีก็ดูดีดูสวยงามนะครับ นะ ออปชั่นนะครับครบครันนะมือเปิดเป็นโครเมียมด้วยนะครับฟิล์มติดตั้งให้เรียบร้อยก็ ลงตัวนะครับก็คือแบบว่าอารมณ์ความดุๆเลยนะครับสำหรับสีดำคนที่ชอบรถสีดำนะ ระบบดิสเบรกทั้ง4ล้อแล้วนะระบบดิสเบรกนะครับพ่วงโดยระบบความปลอดภัยต่างๆ ABS EBD BA VC นะ TRC HAC มาให้ ระบบความปลอดภัยค่อนข้างสูงนะครับสำหรับทาง Toyota นะครับยิ่งเป็นตัว TD ตัวท็อปๆเนี่ย ในเรื่องของออปชั่นความปลอดภัยค่อนข้างครบเลยทีเดียวมาดูในส่วนของด้านหลังนะครับ ฝาท้ายไฟฟ้า นะครับฝาท้ายไฟฟ้าเลย นะครับเนี่ยให้ดูรอบนอกกันก่อนเดี๋ยวผมจะพาดูในส่วนของรายละเอียดภายในนะครับ เห็นไหม ให้ดูรอบคันกันไปก่อนนะครับ สวยๆแบบนี้นะครับราคา 1,100,000 ก็ถือว่าคุ้มค่าเลยนะสำหรับตัว TD นะครับได้ท็อปๆไป นะความสปอร์ตด้านนอกแล้วก็ความหรูหราด้านในแฝงไปด้วยความสปอร์ตด้วยนะครับอันนี้ก็เป็นข้อได้เปรียบเลยสำหรับตัว TRD นะครับเล่นรถมือ2นะครับเน้นให้เล่นรถตัวที่มันเป็นตัวออปชั่นท็อปๆนะครับ ราคาย่อมเยาคือคุ้มค่านะครับ มาดูในส่วนของภายในกันนะครับเห็นไหม ในส่วนของภายในนะครับเห็นไหมตกแต่งนะครับจะเล่นพวกเศษสีนะครับให้ความสปอร์ตขึ้นนะครับแล้วก็วัสดุตกแต่งต่างๆนะกระจกไฟฟ้าทั้ง4บานเป็นออโต้ทั้ง4บานด้วยพ่วงด้วยระบบ Jam Protection มาให้ป้องกันการหนีบมาเห็นไหม นะครับ ออปชันพวกอื่นก็ครบนะครับพวกปุ่มสัมผัสต่างๆพวกนี้นะครับตัวอักษรยังคมชัดอยู่เลยนะครับ TRD Sportivo ก็เป็นเอกลักษณ์ของเขา นะเห็นไหม นะครับจอนะครับตัวนี้ก็มีนะครับ Navigator นำทางนะครับ Air Auto นะ อันนี้คือฟังก์ชันต่างๆค่อนข้างครบครันเลยนะครับไม่ว่าเป็นโหมด traction ต่างๆนะครับ Power Mode Eco Mode นะครับเกียร์อัตโนมัตินะครับสามารถที่จะ shift up shift down เกียร์ได้นะครับเปลี่ยนเกียร์ได้ด้วยแล้วก็ยังมีในลูกเล่นต่างๆเช่น Paddle Shift ที่พวงมาลัยเห็นไหม Cruise Control มาให้นะ อันนี้ก็คือครบครันเลยสำหรับออปชันนะครับนอกจากความหรูหรานะครับนอกจากความสวยความงามนะครับออปชันก็ ลูกเล่นต่างๆเยอะนะครับสำหรับตัว TRD นี้นะครับ มาทรงเบาะออกแบบค่อนข้างดีนั่งกระชับนะครับเบาะปรับไฟฟ้า ทั้งสองข้างเลยนะครับ เอกลักษณ์ต่างๆนะครับเป็นตัว TRD นะครับลำโพง JBL ทั้งชุดนะครับ9ตำแหน่งเลย นะครับลำโพง9ตำแหน่งนะครับ นะรวมไปถึง sub box woofer ตรง ฝาท้ายด้วยอันนี้ก็ได้มานะครับด้านบนก็เป็นแอร์นะครับสามารถที่จะปรับออโต้ได้ปรับแรงลมได้นะครับ ด้านหลังนี่ก็มีสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆได้มานะครับมาเป็น พวกช่องเสียบชาร์จเสียบ ไฟ AC ต่างๆได้มาหมดเลยนะครับ รองรับระบบ ISOFIX นะ คือการออกแบบค่อนข้างดีนะครับเน้นในเรื่องของความหรูหราความสปอร์ตลงตัวนะครับในสำหรับ Fortuner นะครับพวกนี้เห็นไหมสัญลักษณ์ TRD ต่างๆนะครับ ค่อนข้างสวยงามนะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ วัสดุตกแต่งนะครับแผงคอนโซลข้างคอนโซลประตูเนี่ย นะครับ ได้เป็น TRD หมดเลย นะ TRD Sportivo ตัวนี้เป็น 2.8 นะเห็นไหมฝาท้ายไฟฟ้านะครับ สะดวกสบายเพียงปลายนิ้วสัมผัสนะครับ1,100,000ผมว่าถือว่าคุ้มค่านะครับ นะคุ้มค่าเลยนะครับ นะ การออกแบบการดีไซน์นะสำหรับตัว TRD นี่ก็ หรูหราอยู่แล้วนะครับนะมือ2ราคาก็ถูกลงหลายแสนนะครับก็ประหยัดเข้ากับยุคกับสมัยนะครับได้ตัวท็อปด้วย นะครับใครที่อยากลด cost นะ ใครที่อยากลด cost นะครับ เล่นมือ2ดีกว่านะครับประหยัดหลายแสนก็ยังดีกว่า นะครับต้องจ่ายเพิ่มหลายแสนนะ ออปชันอื่นๆก็ สำหรับตัวท็อปไม่มีอะไร ที่ ด้อยเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของตัว TRD เนี่ยพวกโช้คอัพแพ ต่างๆพวกสปริงต่างๆถูกเซตค่ามานะครับให้เป็นค่าเฉพาะของ TRD เลยนะครับถูกเซตค่า K ค่า สปริงต่างๆให้เป็นตัว TRD หมดเลย นะครับ อันนี้ก็ เป็นกำไรไปนะครับสำหรับคนที่เล่นรถมือ2เล่นตัวท็อปๆเนี่ยก็ได้คุ้มค่านะครับสำหรับตัว TRD นี่ก็ได้ เยอะนะก็ตกแต่งภายนอกภายใน นะครับหรูหรากว่าคนอื่นอยู่แล้วนะครับสำหรับวันนี้ นะถ้าใครสนใจก็ติดต่อมาได้เลยนะครับคลิปผมก็มีเบอร์โทรให้ที่หัวคลิปทุกคลิปนะครับหรือว่าสามารถแอดไลน์หรือว่าคอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยนะครับวันนี้ก็ ลาไปเป็นเท่านี้ครับสวัสดีครับ